พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Forza 350 ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามข้อมูลกันเข้ามามากมายครับว่าเครื่องยนต์ของมันนั้นมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างความเร็วความแรงสูงสุดทำได้เท่าไหร่เปรียบเทียบกับ Forza 300 แล้วเป็นอย่างไรวันนี้มีคำตอบเพิ่มเติมมาให้ฟังกันครับก่อนอื่นเลยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการพัฒนาของ Honda Forza 350 ในครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เร็วเหนือความคาดหมายปกติแล้วถ้าดูย้อนหลังกลับไปจาก Forza ตัวแรกถึง Forza รุ่นที่ 2 ใช้เวลาถึง 5 ปีแต่จาก Forza รุ่น 2 มารุ่น 3 เป็น Forza 350 กลับใช้เวลาเพียงแค่ 2 ปีเศษเท่านั้นซึ่งไม่ได้เป็นการปรับเปลี่ยนเพียงแค่เครื่องยนต์เท่านั้นรูปโฉมดีไซน์ภายนอกก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นกันตั้งแต่หัวแฟริงด้านหน้านะครับมีเส้นสายที่คมเข้มสปอร์ตดุดันมากขึ้น แฟริงท้ายก็เช่นกันครับการเดินเส้นสายเน้นความเฉียบคมให้ความเร้าใจที่มากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดในภาพรวมแล้ว Forza 300 รุ่นเดิมนะครับจะมีความเป็นสปอร์ตหรูแต่ว่า Forza 350 รุ่นใหม่เน้นความคมเข้มเร้าใจมากขึ้นคำถามส่วนใหญ่ในเวลานี้ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ครับว่าการปรับเปลี่ยนจาก 300 ซีซีเป็น 350 หรือว่าจาก ซีซีเดิมคือ 279 มาเป็น 330 ซีซีนั้นมีผลอย่างไรต่อความเร็วพื้นฐานเครื่องยนต์มีการปรับเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดครับไม่สามารถนำมาใช้กันได้เลยเดิมทีผมยังคาดว่าเครื่องยนต์นั้นยังใช้กันได้บ้างบางส่วนแต่ว่าจากข้อมูลเชิงลึกขณะนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่พัฒนามาจากตัวเดิมและมีการปรับปรุงเรื่องของความเร็วความแรงอย่างมากมายเปรียบเทียบความเร็วสูงสุดของ Forza 300 รุ่นเก่านะครับที่ทำได้ระหว่าง 140 ถึง 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ขับขี่ด้วยครับว่าน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนส่วน Forza 350 รุ่นใหม่ที่ผมได้ลองทดสอบขับขี่ด้วยตัวเองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแบบไม่เป็นทางการดีขึ้นกว่าเดิมอย่างมากมายถ้าใครบิดแบบไม่ตั้งใจอาจมีหงายได้ top speed ทำได้สูงสุดที่ 158 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 159 ที่ 8,500 รอบต่อนาที พยายามกดแช่ให้ถึง 160 ไม่ถึงครับอย่างไรก็ตามน้ำหนักตัวผมอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลกรัมถ้าน้องๆหลายคนที่น้ำหนักตัวเบาๆนะครับอาจจะวิ่งถึง 160 ก็เป็นได้ เปรียบเทียบความเร็วของ Forza 300 นะครับ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 8,000 รอบต่อนาที กับ Forza 350 158 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 8,500 รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่านะครับความเร็วนั้นแตกต่างกันอย่างมากมายทีเดียว ส่วนสำคัญของความเร็วความแรงที่เพิ่มมากขึ้นนี้ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า Honda มีการปรับไปใช้ลูกสูบขนาด 77 มิลลิเมตรย้ำนะครับว่า 77 มิลลิเมตรในคลิปที่ผ่านมามีหลายท่านนะครับสงสัยว่าทำไมสื่ออื่น หรือว่ารายการอื่น มีการบอกถึงลูกสูบที่ใหญ่กว่าถึง 78 มิลลิเมตรความจริงแล้วไม่ใช่ครับ ลูกสูบ standard ของรุ่นนี้อยู่ที่ 77 มิลลิเมตรช่วงชัก 70.7 มิลลิเมตรหลายคนอ้างว่านะครับเป็นข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ Honda ในบูธมอเตอร์โชว์ผมติดตามเข้าไปดูแล้วปรากฏว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดครับ สรุปก็คือว่าลูกสูบขนาด 77 มิลลิเมตรนะครับไม่ใช่ 78 อย่างแน่นอน Honda มีการออกแบบชุดฝาสูบใหม่ แคม ID ไอเสียนะครับองศาสูงขึ้น คอท่อ ID จากขนาด 34 มิลลิเมตรในรุ่นเดิมนะครับเป็น 36 มิลลิเมตรใหญ่ขึ้นมาถึง 2 มิลลิเมตรด้วยกัน ซึ่งก็แน่นอนครับว่าการที่คอท่อ ID ใหญ่ขึ้นนั้น รวมถึงองศาแคม ID ไอเสียที่ปรับเพิ่มขึ้นทำให้การไหลของ ID เข้ามากขึ้น ไอเสียคลายได้เร็วขึ้น ลูกสูบใหญ่ขึ้น ปริมาตรมากขึ้น นี่คือที่มาของความเร็วความแรงที่ปรับเพิ่มขึ้นนั่นเอง กล่อง ECM หรือว่ากล่องที่มีการควบคุมกระจุระเบิด และการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของหัวฉีดนั้น มีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นกล่องคนละตัวกันเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นการปรับเปลี่ยนเฉพาะ mapping อย่างเดียว เป็นกล่องคนละตัว ใช้แทนกันไม่ได้ครับ ส่วนสำคัญที่หลายคนอยากทราบเช่นกันก็คือเรื่องของชุดชามหน้าชามหลัง หรือว่าผู้เล่หน้าผู้เล่หลังนั่นเอง จากการถอดชุดฝาครอบสายพานออกมาแล้ว เปรียบเทียบด้วยสายตานะครับจะเห็นว่าผู้เล่หน้าผู้เล่หลัง หรือว่าชามหน้าชามหลังนั้น มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ทดลองเอาฝาครอบสายพานของตัว 300 มาครอบเข้าไปไม่สามารถใส่ได้ครับ ติดขัดเลยทันที เพราะฉะนั้นชุดชามหน้าชามหลังไม่สามารถนำไปใส่กับ Forza 300 ได้แน่นอน เพราะว่าติดที่ฝาครอบ ในส่วนของตัวสายพานนะครับ เบอร์คนละเบอร์กัน ขนาดด้วยสายตามองแล้วไม่แตกต่างกันมาก หรือว่าจะเท่าๆของเดิมด้วยซ้ำไป จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเม็ด roller weight หรือเม็ดตุ้มน้ำหนักนั้นมีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับ ของเดิมน้ำหนักอยู่ที่ 20 กรัม ของใหม่ 21 กรัม ย้ำนะครับว่าเม็ด roller weight น้ำหนักเพิ่มขึ้น 1 กรัม จากเดิม 20 เป็น 21 ครับ ผลที่ตามมาก็คือเรื่องของความเร็วในช่วงปลายที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และในส่วนของชุดคลัตช์หลังทุกคนทราบไปแล้วครับว่าเปลี่ยนจาก 3 ก้อนเป็น 5 ก้อน รับแรงบิดแรงกระชากจากเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี ลดปัญหาเรื่องของการสั่นในการออกตัวได้ นอกจากนี้แล้วชุดเฟืองท้ายนะครับมีการปรับอัตราทดใหม่ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้นะครับเกี่ยวข้องกับความเร็วความแรงที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลเชิงลึกในการเปรียบเทียบระหว่าง Forza 300 และ Forza 350 นะครับที่หลายคนอยากทราบเป็นอย่างมากในเวลานี้ โอกาสหน้าผมจะนำเครื่องยนต์มาผ่าให้ดูครับว่าชิ้นส่วนภายในนั้นแตกต่างจากเดิมอย่างไร ติดตามกันต่อไปให้ดีๆครับ